ว่าเป็นน่าความภาคภูมิใจนะครับ ที่คนตัวเล็กๆสร้างความสำเร็จและนำชื่อเสียงสู่ประเทศชาติ
ครับเดี๋ยวพี่ชาขออนุญาตนิดหนึ่งหนังสือพิมพ์ท่านผู้ชมครับหนังสือพิมพ์ซาวอสแตนตันเวอร์จิเนียเนี่ยเขาได้ลงบทความออกไปทั่วโลกในเว็บไซต์ด้วยแล้วก็ออกไปใน YouTube ออกไปใน ในหนังสือพิมพ์ทั่วอเมริกาเลยนะครับเขาบอกว่าคนไทยคนหนึ่งแปลภาษาไทยนะคุณอุบลเนี่ยเกิดที่นครสวรรค์ซึ่งเป็นตัวเล็กๆคนหนึ่งจบเพียงป สี่ นะครับป สี่ จะเป็นเจ้าของโรงแรมประวัติศาสตร์ของอเมริกาคือเมืองโรงแรมเบลเกรนะครับก่อนหน้านี้ชื่อเบลเกรอินนะครับอยู่เมืองสแตนตันรัฐเวอร์จิเนียห่างจากวอชิงตันดีซีไปขับประมาณสามชั่วโมงนะครับเป็นเมืองโบราณเมืองเก่าแก่ประวัติศาสตร์ของอเมริกาเขาเลยเมืองสแตนตันนะฮะแล้วเป็นคนไทยคนแรกที่เป็นเจ้าของโรงแรมประวัติศาสตร์แห่งนี้ซึ่งไป auction ได้ก็คือเปิดการประมูลนะครับ auction ก่อนหน้านี้โรงแรมแห่งนี้เนี่ยเป็นเจ้าของคุณไมเคิลออร์แกนเป็นเจ้าของนะครับหลังจากนั้นคุณไมเคิลออร์แกนก็เกิดการเปิดการประมูลก็เพราะเขาทำไม่ไหวแล้วก็เป็นโรงแรมประวัติศาสตร์ซึ่งโรงแรมแห่งนี้ควีนอลิซาเบธเคยไปทานอาหารที่นี่ ท่านอดีตประธานาธิบดีหลายสมัยเคยไปทานอาหารที่นี่หลายคนนะครับซึ่งเป็นอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะท่านผู้ชมถ้าเกิดไปในเว็บไซต์ตอนนี้โรงแรมเบลเกรอินเนี่ยเปลี่ยนเป็นอุบลไทยวิกตอเรียน Restaurant and Inn นะครับก็หมายถึงว่าเปลี่ยนเป็นชื่อของคนไทยด้วยมีส่วนร่วมอันนี้คือความภูมิใจที่ไม่ใช่เฉพาะคุณอุบลคนเดียวหรือครอบครัวแต่เป็นความภูมิใจของคนไทยที่ จากเด็กป สี่ นะครับซึ่งต่อสู้มาผมอ่านในนี้ท่านผู้ชมครับสามารถอ่านในเว็บไซต์เปิดใน Google ใน YouTube ได้เลยว่าอุบลยูบลไทยวิกตอเรียน Restaurant and Inn นะครับท่านจะเห็นสภาพทางโรงแรมที่พักก็ดีแล้วก็ความเป็นอยู่ซึ่งคุณอุบลเนี่ยเขาบอกสายเต้ามาจากการเป็นพนักงาน ล้างจานก่อนคือล้างล้างห้องน้ำนะครับล้างห้องน้ำหลังจากนั้นก็เลื่อนมาเป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับจากเสิร์ฟก็ขึ้นมาเป็นเอ่อเป็นกุ๊กจากกุ๊กก็คือมาพิสูจน์แล้วเป็นก็เป็นเชฟจากเชฟก็มามีหุ้นส่วนในร้านอาหารแล้วหลังจากนั้นกลายเป็นเจ้าของโรงแรมเจ้าของห้องอาหารก่อนเขาเรียกร้านอาหารเม็กซิกัน เอลกากิโตอยู่ที่วูดบริดจ์ในเวอร์จิเนียหลังจากวูดบริดจ์ปุ๊บกับหลังจากนั้นก็ขยายสาขามาเปิดที่เปิดที่ฟอร์เชิร์ชอยู่ในกรุงติดกับวอชิงตันดีซีนะฟอร์เชิร์ชในในปรินซ์วิลเลียมเคาน์ตี้ในในในเวอร์จิเนียนะครับเป็นเมืองโบราณเหมือนกันเวอร์จิเนียติดกับอาร์ลิงตันเคาน์ตี้นะครับหลังจากนั้นก็มาที่เอ่อเอ่อมาที่สแตนตันมาเปิดขยายอีกหลายสาขาซึ่งแล้วเป็นคนไทยคนแรกที่เป็น Taste of ดี ซี ก็คือเป็นชนะเลิศด้านอาหารด้าน taste ต่างๆคนระดับนายกเทศบาลมนตรีของกรุงวอชิงตันดีซีในเวอร์จิเนียก็ดีรู้จักชื่อคุณอุบลในฐานะเป็นเป็นนักที่แบบเปิดเทศกาลอาหาร ในทั่วหลายในในรัฐรัฐเมริแลนด์รัฐในกรุงวอชิงตันดีซีในเวอร์จิเนียสิ่งเหล่านี้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่ทำให้คนไทยเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นเอกลักษณ์สิ่งเหล่านี้รัฐบาลไทยสมควรที่จะสนับสนุนในการท่องเที่ยวเพราะร้านอาหารไทยอย่างอย่าลืมว่าร้านอาหารไทยในอเมริกาหลายหมื่นร้านอาหารเนี่ยพอไปปุ๊บเขาจะมีภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งฝรั่งไปเขาก็ให้ความเคารพ สิ่งเหล่านี้เป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์เป็นความน่ารักอย่างหนึ่งของร้านอาหารไทยในอเมริกาหรือทั่วโลกครับคุณช้าง
ผมก็ถึงบอกว่ามันไม่ได้แค่ร้านอาหาร
ครับ ครับ
มันมีไมตรีของคนทั้งประเทศไปด้วยครับ ผมไม่เคยไปในเมืองเวอร์จิเนียนะครับ ผมไปที่บอสตันกับนิวยอร์กเคยไป
ครับอ๋อครับ
แต่ที่เมืองนี้ยังไม่เคยไปนะครับ
ครับต้องต้องไปสักครั้งหนึ่ง
แต่ที่แต่แต่ถ้าเห็นแล้วนะครับ เห็นจาก
อ่านแล้วภูมิ
เหตุการณ์จากเหตุการณ์นี้แล้วครับว่า
ครับ
หน้ามันมันปลื้มนะครับ มันน่าปลื้มที่คนไทยอย่างเรานะครับ เป็นร้านอาหาร ที่สร้างมาถึงตั้งนานนะครับ
อ่าแล้ว อ่าแล้ว
สร้างตัวมาถึงสามสิบปีด้วย
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีด้วยความดี ผมต้องยอมรับนะครับว่า
ครับ
ไม่ใช่สามสิบปีแห่งความยาวนาน แต่เป็นสามสิบของความดีที่เขาไม่ย่อท้อ
ครับ
เขาตั้งมั่นอยู่ในความดีที่ไม่ย่อท้อ งั้นความดีของคุณอุบลเนี่ยมันย่อมเหมือนความดีของคนไทย ที่เห็นว่าเรานี่มุ่งมั่นที่อยู่ความดี มันเหมือนความคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเราอยู่ในความดีครับ
และอีกอันก็คือคนที่ไปร้านอาหารไปที่โรงแรมเบลเกรหรือโรงแรมอุบลไทยวิกตอเรียนรีสอร์ทแอนด์อินเนี่ยเขาบอกว่าฝรั่งเนี่ยเขาเขาอ่านจากหนังสือพิมพ์จากเว็บที่คนไทย เจอภาวะน้ำท่วมมหาวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยเขาก็ส่งกำลังใจส่ง กำลังใจส่งความช่วยเหลือแม้แต่ร้านอุบลอินเขาก็ส่งเงินทองมาช่วยเหลือซื้อของเครื่องยังชีพให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยที่นครสวรรค์ที่อุทัยธานีที่ร่วมกับรายการตามหาความจริงเนี่ยช่วยอย่างพอพอสมควรนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยกับคุณพี่อุบลเนี่ยก็คือเป็นคนที่เลี้ยงน้องๆเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กๆมาตั้งแต่เด็กมีความกตัญญูแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบติดดินแล้วก็กลับเมืองไทยแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องคนไทยอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะครอบครอบครัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแดนเฮอลองซึ่งเป็นสามีของคุณอุบลเนี่ยก็เป็นคนที่ช่วยเหลือและภูมิใจเป็นนายทหารแล้วก็หลังจากนั้นก็มาช่วย run business อันนี้เป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆไม่ใช่มาโฆษณาประชาสัมพันธ์แต่เป็นการเป็นเกร็ดความรู้ที่ว่าการต่อสู้ไม่จำเป็นต้องเป็นรวยมาก่อน สามารถเริ่มต้นจากศูนย์จะมีความมานะพยายามอันนี้ก็เป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศครับ พี่ช้างนิดอีกอันหนึ่งพี่ช้างครับพี่ช้างมีอะไรจะฝากฝังถึง เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมไหมครับนี่ก่อนจบรายการ
ผมผมเชื่อนะครับว่าหลังจาก วันนี้นะครับไปแล้วเนี่ย นอกจากการฟื้นฟูแล้วนะครับและบางแห่งก็ยังน้ำไม่ลดนะครับ ท่านทราบไหมครับว่า เราคนไทยเข้าใจคำว่าน้ำใจ แต่คนต่างชาติเขาไม่เข้าใจเลยน้ำใจเนี่ยเป็นยังไงมันจับต้องได้ไหม แต่น้ำใจคนไทยครับเราจับต้องได้ครับคือเราไม่เคยลืมกัน
ครับ
สิ่งนั้นนะครับเป็นน้ำใจเป็นสัญลักษณ์ของคนในชาติ ชาติไทยนะครับไม่เคยลืมและไม่ทิ้งพี่น้องกัน สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็น ผมเรียกว่า เป็นความดี เป็นความดีของทุกคน
ครับ
เป็นความดีของไทยและเป็นความดีอย่างยิ่งที่มี องค์พระมุขพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ที่ทรงคุณอันประเสริฐ ท่านทรงเอาพระราชทัยทั้งชีวิตพระองค์ท่านหกสิบปี เพื่อพี่น้องประชาชน ทุกคน ไม่แยกสีผิววรรณะ ผมถามครับว่าใครก็ตามที่คิดในแง่ไม่ดีกับพระองค์ท่าน ต้องย้อนถามนะครับ คุณทำเวลากี่ปีครับ พระองค์ท่านทุ่มเท เอาใจใส่ประชาชนทุกยาก หกสิบปี แล้วคุณล่ะครับทำความดีถวายพระเจ้าอยู่หัวกี่ปีครับ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่ช้างครับและอีกอันหนึ่งที่เราพี่ช้างฮะที่เราเจอก็คือเราเจอเพื่อนในยามยากก็คือยามที่เราประเทศไทยวิกฤตน้ำท่วมนะครับแล้วเราก็ได้เจอมิตร <coughs> มิตรแท้จำนวนจำนวนเยอะนะฮะที่ผ่านมาทางรายการเรานะครับรายการตามหาความจริงก็ต้องขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติสปภก็ดีท่านพลเอกประชาพรหมนอกที่ให้โอกาสเราในการที่ไปช่วยเหลือต่างๆในจุดต่างๆประสานในการช่วยเหลือ ล่าสุดก็ต้องขอบคุณบริษัทป่องทรัพย์จำกัดโดยคุณกิติคุณกิติยาใจตรีเอกวิจิตรซึ่งเป็นประธานกรรมการป่องทรัพย์จำกัดซึ่งประสานงานโดยคุณสิริชัยจันทร์สว่างอดีตอธิบดีศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับท่านนำข้าวกล่องโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ฮอกไกโดเนี่ย ห้าพัน ชุดร่วมกับกองปราบปรามสปภด้วยไปมอบให้กับคนที่กำลังเดือดร้อนน้ำท่วมแค่มิดหัวเลยที่ชุมชนสายไหมซึ่งชุมชนเนี่ยมันเป็นพันๆคนนะฮะออกมาร้องไห้ขอบคุณรายการขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ไปช่วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทยูไนเต็ดฟู้ดจำกัดมหาชนคุณสุริมาศสุทธิสัมพัฒน์ซึ่งเป็นประธาน คุณณรงค์สุทธิสัมพัฒน์นะครับแล้วก็คุณน้องธีรัตน์สุทธิสัมพัฒน์ได้ทำอาหารกล่องวันละ สามพัน กล่องทุกวันตั้งแต่น้ำเริ่มท่วมสองเดือนที่แล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่ไปช่วยแถวพุทธมณฑลก็ดีสายไหมก็ดีดอนเมืองคลองสามวาก็ดีอย่างต่อเนื่องตนทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่โดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนทั้งสิ้นนะครับต้องขอชื่นชมท่านเหล่านี้ขอให้คนไทยผู้ชมเนี่ยร่วมกันปรบมือให้ โดยเฉพาะอย่างและอีกท่านหนึ่งก็คือพันตำรวจดำรงรอดโพทองผู้กำกับสูงเนินซึ่งกับพ่อคณะกรรมการกตตลที่มอบไข่เส้นก๋วยเตี๋ยวโคราชนะครับผักต่างๆนะครับเครื่องปรุงต่างๆมามอบและทำอาหารให้กับพี่น้องชาวคลองสามวาและก็แถวพุทธมณฑลสายสองที่เราไปมอบไปไปทำผัดกันที่อาทิตย์ที่แล้วนะครับพันตำรวจเอกภัควัฒน์ธรรมดีผู้กำกับสภ.ปากช่องกับร่วมคณะกรรมการกตตลที่มอบผักพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวไข่ให้กับ คณะเราไปทำงานทำให้กับคลองสามวาไปผัดให้กับผู้กำกับสน.นิมิตใหม่บกนสามในการผัดช่วยเหลือกับพี่น้องที่ประสบภัยที่คลองสามวาที่ดังๆอยู่นะครับที่มีปัญหา
ยังมีปัญหาอยู่นะครับของปัญหาอยู่ครับครับ
ยังมีปัญหาอยู่เราก็ผัดอย่างต่อเนื่องแล้วก็โดยเฉพาะพันตำรวจโทสรันพัฒน์ยศสมบัติรองผู้กำกับสอบสวนสภอ.บ่อทองจังหวัดชลบุรีที่ช่วยพวกไก่สดเครื่องปรุงไปทำให้คลองสามวา สมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยโดยคนการประสานงานของคุณกายไพลินเนี่ยนะฮะ อันนี้ต้องขอย้ำเลยว่า พันตำรวจพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์นะครับ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลตำรวจโทเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะครับต้องกราบขอบคุณคุณกายไพลินนะครับท่าน โดยเฉพาะที่ท่านพลเอกประชาพรหมนอกที่ไปมอบเงินสมาคมขายตรงเนี่ยรวมพลังกันไปมอบให้กับท่านพลตำรวจเอกประชารวมแล้วยอดสองล้านเจ็ดแสนบาทถึงว่าเป็นอานิสงส์อย่างพี่น้องขายตรงคนไทยเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณกายเนี่ยคุณกายไพลินเนี่ยต้องยกย่องทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราจะมีโล่ยกย่องท่านในการที่มอบเรือนะครับมอบเงินช่วยเหลือที่ล่าสุดสี่ลำมูลค่าแสนกว่าบาทให้กับตำรวจให้กับผบตรในยามที่เขาวิกฤตมันมีคุณค่าสิ่งเหล่านี้ต้องขอบคุณอย่างสูงแล้วก็อีกอันก็คือคณะทำงานการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมูลนิธิภาคประชาชนต่างๆกตตลสนกตลกรุงเทพมหานครจังหวัดนะครับที่ปรึกษาต่างๆที่นำสิ่งของไปเยียวยาไปช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากยามนี้เราจะเจอมิตรแท้ว่ายามที่เราลำบากพี่ช้างครับเราเจอกันลำบากและขอให้คนไทยทั้งประเทศทั่วโลก รวมพลังตั้งจิตอธิษฐานทำความดีเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระองค์ทรงครบแปดสิบสี่พรรษาเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาเป็นมิ่งขวัญของคนไทยทั้งประเทศและร่วมกันทำความดีเพื่อถวายแด่ท่านแล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ประสบอุทกภัยและให้กำลังใจรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสีต่างๆขอให้ร่วมเป็นหนึ่งในการทำความดีเพื่อถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นที่เป็นที่รักเคารพเทิดทูนของคนไทยทุกคนวันนี้รายการตามหาความจริงต้องขอบคุณคุณหม่อมหลวงสุทธิฉันท์วรวุฒิหรือพี่ช้าง
ครับ
อย่างยิ่งที่มาให้ข้อมูลและให้ความรู้ต่างๆวันนี้ต้องขอบคุณอย่างพี่ช้างอย่างมากครับ
ยินดีครับ ครับ
รายการตามหาความจริงลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ